เพื่อน มารอบนี้เจ้าแม่เข้ามาเองนะคะ อ่ะโอเคมาสิบเอ็ดตัวแล้วดวงตาแปดตัวโอ้โห เอาดินะคะ อุ้ย scatter มาขั้นทำไมเอ่ย โอ้โหเก้าสิบสี่นะคะคูณยี่สิบสอง
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะ วันนี้นะเปิดมาที่เกม Secret of Cleopatra นะเพื่อนเอาทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะวันนี้เนาะก็เกมนี้นะคะ bet ขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง บาทนะสูงสุดอยู่ที่ สองร้อย ซื้อขั้นต่ำอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาทนะเพื่อนนะ เดี๋ยววันนี้นะเราจะมาซื้อ free spin ให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนเลยนะ bet หนึ่ง บาทนะทุกคนมาดูกันว่าสภาพของเราที่ซื้อ free spin ไป เจ็ดสิบห้า บาทเนี่ยมันจะแบบอ่า work หรือเปล่าอ่ะเอาง่ายๆนะคะมา ขอหมุนเอาวงล้อตรงนี้สักนิดหนึ่งลุ้นเอาตัวคูณตรงนี้สักนิดหนึ่งนะเพื่อนๆจะลุ้นหรือไม่ลุ้นก็ได้นะถ้าลุ้นแล้วตกดำก็คือ game over เลยฟาวไปเลยนะคะทุกคน แต่เพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยกับเกมนี้กันแล้วนะคะ เราก็จะซื้อ bet หนึ่งบาทอีกสักรอบหนึ่ง อ่ะหมุนนานเกินไปแล้ว อืมอ่ะโอเคคิดว่าเกมมันจะแบบเออนะคะทุกคน มา อีกสักรอบไป ปึ๊บโอเค ไปหมุนกันไปเรื่อยๆนะ โอเคมา อุ้ยโอ้โหอีกแค่รอบเดียวเท่านั้นนะเพื่อนมันยังจะตกดำให้เราอีกอะไปซื้ออีกบาทหนึ่ง ไป โอ้โหสามรอบก็สามรอบนะคะเพื่อนๆไป ขอซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบไปเลย สภาพอย่างนี้นะคะเหลืออยู่แค่ยี่สิบเก้าบาทนะตอนนี้คือแบบ หน้าคือเหวอแล้วนะจ๊ะทุกคน โชว์ห้าวไปดิซื้อสามรอบนะตกดำทั้งสามรอบเลยรอบนี้ขอเถอะเหลือแค่ยี่สิบเก้าบาทเท่านั้น เอาโอเค ไปอีกรอบเดียว อืมอีกนิดเดียวนะเพื่อนมาโอเคได้ละ ทีนี้แหละได้เฉยนะคะ อืม ไป โอ้โห เพิ่งจะได้มาแค่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทเท่านั้นนะเพื่อนๆนะ เหลือแค่สามรอบสุดท้ายเท่านั้น อ่ะเจ้าแม่ โอ้โห ไม่ไหลว่ะทุกคน อุ้ยเฮลแดกแน่นอน มา scatter scatter โอ้โห รอบสุดท้าย ดวงตามา เออ มา ไหลหน่อยไปเออ อย่างนั้นแหละ ดอกสุดท้ายขอสวยๆหน่อย โอ้โห สามสิบบาทนะคะ คูณยี่สิบห้าได้มา อุ๊ย อย่างน้อยก็ได้แบบทุนคืนอ่ะนะ เออ เจ็ดร้อยห้าสิบนะทุกคน พอดีเป๊ะเลย นะ อ่า โอเค แปดร้อยเก้าสิบสี่บาท ไป ซื้อราคาเดิมนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบนะเพื่อนเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราเลยนะ ส่วนเพื่อนที่แบบ ดูแล้วแบบ เออ อยากลองเล่นดูอะไรยังไงนะคะ ก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นะ กันเข้าไปได้เลยนะเนาะ นะ เดี๋ยวเราจะปักหมุดลิงก์ไว้ให้ เพื่อนก็กดคลิกกันเข้าไปได้เลย เข้าไปสมัครสมาชิกกันได้เลยนะ เปิด user ฟรีนะ ทุกคนไม่ต้องฝากก่อนนะ ไปสมัครไว้แล้วก็ไปแบบไล่ดูรีวิวอะไรได้เลยนะ เพื่อนแล้วค่อยฝากเล่นเนาะ มั่นใจแล้วค่อยฝากเล่นนะเพื่อน มารอบนี้เจ้าแม่เข้ามาเองนะคะ อ่ะโอเคมา สิบเอ็ดตัวแล้วดวงตาแปดตัว โอ้โห เอาดินะคะ อุ๊ย scatter มาขั้นทำไมเอ่ย โอ้โห เก้าสิบสี่นะ คูณยี่สิบสอง เท่าไหร่อ่ะ อ่ะ big win มาให้มันคำนวณกันสักนิดหนึ่งนะเพื่อน mega win มาจ้า เอาดิ ว่ายังไง โอ้โห super mega win นะ ไปไหลไปไหลไป สองพันหกสิบแปดบาทนานเพื่อน โอ้โห นี่คือแบบเราได้กำไรมาแบบว่าเรียบร้อยแล้วนะทุกคน กำไร หนึ่งพัน แล้ว เพราะว่าเราเอาทุนมาแค่ หนึ่งพัน นะตอนนี้ อ่าไปไป โอเค สิบ บาท คูณ ยี่สิบสอง นะคะ สองร้อยยี่สิบ นานเพื่อน เฮ้ย แต่รอบนี้เอาเรื่องอยู่นะ อุ๊ยมาดิรอบนี้ดวงตาดีนะดวงตามาพร้อม scatter อุ้ย แค่เนี้ย โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรน่าจะได้อยู่นะคะอ่ะไหลไปไหลไปที่เหลือนี่คือกำไรล้วนๆนานเพื่อนเนาะ เออไป mega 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 โอ้โห ห้าร้อยยี่สิบห้าบาทเลยนะคะทุกคนเอาเรื่องอยู่นะ นะคะ ไปเลยตั้งแบบห้ารอบเนี่ยตอนนี้ได้มา สองพันแปดร้อยสิบสาม บาทแล้วนะทุกคน ปึ๊บ มาหนึ่งร้อยเก้าสิบหก อู้ยเจ้าแม่มาพร้อมไม้กางเขน อือหือ ไปดิเจ้าแม่มาเจ้าแม่ราชินีแห่งอ่าสล็อตเลยก็ว่าได้มาหกสิบแปดคูณสามสิบเจ็ดนะคะว่ายังไงเอ่ย โอ้โหมา mega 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 win มา ไหลไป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  โอ้โห super mega win นะเพื่อนๆ สองพันห้าร้อยสิบหก บาทนะทุกคน โอ้โหนี่นะคะซื้อไปแค่เจ็ดร้อยห้าสิบเท่านั้นนะ ราชินีก็คือราชินีแห่งสล็อตจริงๆนะทุกคน แต่บางทีแม่งก็เกลือชิบหายเหมือนกันนะเกมนี้เออ ไปเดี๋ยวหมด free spin รอบนี้นะแน่นอนเลิกเล่นไปถอนเงินนะเพื่อน ไป ไหลไปดิ ไหลไปยาวๆดิเออไหลไปยาวๆดินะคะไหลขนาดนี้ถ้าเป็นตัวแพงนี่บอกเลย หลักพันขึ้นนะคะอ่ะสามสิบสี่คูณห้าสิบแปดไป เท่าไหร่อ่ะคำนวณไปดิเท่าไหร่โอ้โหหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสองนี่ขนาดไม่ใช่ตัวแพงนะคะถ้าตัวแพงจะขนาดไหนเออ อีกสองรอบอีกสองรอบ ไปมา อุ๊ย สามสิบเอ็ดคูณหกสิบสี่นะคะเพื่อน โอ้หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่บาทนะทุกคนเหลืออีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งซื้อแค่เจ็ดร้อยห้าสิบได้ขนาดนี้เลยระเบ้อ อือเราได้มาทั้งหมด เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะก็ไม่เท่านั้นหรอกเยอะอยู่นะเราได้กำไรมา แปดพันหกร้อย เลยนะคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะพอแค่นี้แล้วกันเนาะขออนุญาตไปถอนเงินก่อนนะถ้าเพื่อนชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆช่องเรานะจ๊ะ